อัปเดตแนวโน้มฝนหลังช่วงสงกรานต์ พายุฤดูร้อนยังไม่จบ ส่งสัญญาณแล้วมาแน่ และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 16 ถึง 21 เมษายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ 16 เมษายนครับพี่น้อง ก็สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี 68 ครับพี่น้อง ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ พี่น้องที่กำลังเดินทางกลับไปทำงานนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ และนอกจากนั้นครับในวันนี้ก็มาลุ้นรางวัลกันต่อนะครับ ขอให้โชคโชคหมันหมันถูกรางวัลใหญ่กันครับพี่น้อง มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF นะครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ 29 เมษายนครับ โดยจากข้อมูลครับก็พบว่าในวันนี้ครับ 16 เมษายน หลายพื้นที่ก็ยังคงมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้นะครับ ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยในบางพื้นที่บางจุดครับพี่น้อง โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคกลาง บริเวณภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งนะครับ และก็อากาศก็จะคลายร้อนลงได้บ้างนะครับ จากฝนที่ตกลงมาครับ ทำให้ฝุ่น PM นั้นน้อยลงไปด้วยครับพี่น้อง สำหรับบริเวณภาคใต้นั้นก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับในวัน2วันนี้ โดยฝนแบบชุกๆหนักๆนั้นก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับบริเวณภาคใต้ แต่อย่างไรก็ตามครับในวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกันอีกครั้งนะครับสำหรับบริเวณภาคใต้ อาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ครับและก็คลื่นลมนั้นก็จะค่อนข้างสูงอยู่นะครับในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนในช่วงต่อมาครับตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ17ลากยาวถึง26เมษายนนะครับในช่วงหลังสงกรานต์นี้ครับแนวโน้มก็พบว่าจะมีอากาศกลับมาร้อนอีกครั้งนะครับฝนก็จะน้อยลงครับพี่น้องแต่ก็มีโอกาสเจอฝนได้ในบางพื้นที่บางวันนะครับ ส่วนจะเป็นพื้นที่ใดบ้างค่อยมาติดตามข้อมูลกันรายวันกันต่อไปนะครับ แล้วก็ในช่วงต่อไปครับปลายเดือนครับ27ถึง29 เมษายนจากการอัปเดตข้อมูลณขณะนี้ครับก็พบสัญญาณของพายุฤดูร้อนในชุดใหม่ จ่อมาอีกแล้วครับพี่น้อง แต่ครั้งนี้จะไม่รุนแรงไม่หนักเหมือนในชุดที่ผ่านมานะครับจะมาได้เป็นช่วงๆมาเป็นระยะบวกกับลมมาด้วยก็พอให้คลายร้อนได้นะครับในช่วงครึ่งหลังของ เดือนเมษายนหรือว่าในช่วงหลังจากสงกรานต์นี้ครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 21 เมษายนครับ โดยตลอดช่วงเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ 16 ลากยาวถึง 21 เมษายนนะครับประเทศไทยตอนบนนั้น จะมีอุณหภูมิเริ่มปรับสูงขึ้นนะครับอากาศจะกลับมาร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่บางแห่งครับโดยมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยในช่วงที่ผ่านมานั้นมีกำลังอ่อนลงนะครับ จึงทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมไทยตอนบน ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับในวันนี้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นได้และก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งครับส่วนบริเวณอ่าวไทยนั้นทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตร เนื่องจากยังมีลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังที่แรงขึ้นนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 17 ถึง 21 เมษายนนี้ครับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บางแห่งครับ เนื่องจากมีลมตะวันตกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านอ่าวไทย ภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 16 เมษายนครับ ในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนั้นก็อากาศเริ่มกลับมาร้อนขึ้นนะครับ แต่ก็มีโอกาสลุ้นกับพายุฝนลมกระโชกแรงได้นะครับโดยบริเวณภาคเหนือวันนี้ก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนล่างๆนะครับภาคอีสานครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้บางพื้นที่นะครับเน้นพื้นที่ตอนล่างๆเป็นหลัก รวมถึงทางด้านตะวันตกของภาคครับ ภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ฝนยังชุกนะครับมีลุ้นได้ตั้งแต่บริเวณตอนบนถึงตอนล่างเลยนะครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20ของพื้นที่เฝ้าระวังลมกระโชกแรงบางแห่งครับส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปาง และก็ตากครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ29 ถึง 37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ10ของพื้นที่ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ33 ถึง 37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ20 ถึง 30 ของพื้นที่ครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้เป็นบางพื้นที่วันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรี กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ33 ถึง 37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ยังคงมีอากาศร้อนในทั่วไปนะครับกับมีฝนฟ้าคะนองได้ อยู่ที่ประมาณ30%ถึง40ของพื้นที่นะครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้ในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดครับ34ถึง35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว10ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณ30%ถึง40ของพื้นที่ เฝ้าระวังลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ33ถึง35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับอยู่ที่ประมาณ60%ถึง70ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ครับทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ30ถึง33องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40ถึง60ของพื้นที่ครับ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ31ถึง34องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ